Magister วันนี้เนี่ยเน่จะมารีวิวเป็นชื่อรุ่นว่ารุ่น HRC ค่ะ หม้อต้มเขาอะค่ะเป็นหม้อต้มทองแดงขนาด สิบเอ็ด ลิตร ด้ามชงเขาสวยนะ นี่สวยเน่ชอบ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเน่ก็จะมารีวิวเครื่องชงกาแฟกันอีกแล้วค่ะสำหรับเครื่องชงกาแฟวันนี้ที่เน่จะมารีวิวนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่แบบว่าเป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแรงทนทานนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ราคาไม่ได้สูงจัดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะวันนี้นะคะเน่จะมารีวิวเครื่องชงรุ่นนี้เลยค่ะ Magister นะคะ Magister วันนี้เนี่ยเน่จะมารีวิวเป็นชื่อรุ่นว่ารุ่น HRC ค่ะ Magister เขาเป็นเครื่องชงกาแฟของอิตาลีนะคะ ก็เรียกว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตกันมาแบบยาวนานมากๆนะคะ แต่ว่าเท่าที่ศึกษามาค่ะ Magister นี่เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าสเปคเครื่องเขาเนี่ยแบบโหจัดแน่นจัดเต็มจัดหนัก แล้วก็แบบว่าคือแข็งแรงทนทานแหละว่างั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นเครื่องชงกาแฟ สอง หัวกรุ๊ปนะคะ ก็แน่นอนเพราะว่าเราเห็น สอง หัวตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถสกัดกาแฟได้ สอง หัวกรุ๊ปค่ะ ขนาดของเครื่องนะคะมาดูขนาดกันก่อนค่ะ ขนาดของเครื่องก็คือความยาวเขาเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความลึกของเครื่องเนี่ยค่ะ ลึกนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหก นะคะ แล้วก็สูงอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเครื่องขนาดมาตรฐานของเครื่องไซส์ใหญ่ทั่วๆไปเลยค่ะ เพราะว่าสำหรับเครื่องชงกาแฟ HRC เนี่ยเขาเป็นเครื่องชงกาแฟที่หม้อต้มเขาอะค่ะเป็นหม้อต้มทองแดงขนาด สิบเอ็ด ลิตรนะคะ ก็พอเป็นหม้อต้มขนาด สิบเอ็ด ลิตร ส่วนมากแล้วเครื่องชงก็จะไซส์ประมาณนี้ละค่ะเนาะ น้ำหนักของเครื่องนะคะอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด กิโลกรัมนะคะอ่าหกสิบแปด กิโลกรัมก็ก็เป็นน้ำหนักปกติของเครื่องนี้นั่นแหละนะคะโอเคอ่ะทีนี้เรามาดูค่ะสำหรับวัสดุนะคะที่ประกอบเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นสแตนเลสทั้งเครื่องนะคะเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็สแตนเลสทั้งหมดเลยเนาะแต่ว่าจะมีแค่ตรงช่วงสีเขาตรงเนี้ยค่ะจะเป็นเอ่อเหล็กพ่นสีนะคะเขาจะมีสองสีให้เราเลือกนะคะ ก็คือมีสีดำกับมีสีขาวค่ะ เราจะดูสีดำของเนื้อเขานะคะ ลองดูค่ะ สีดำเขาจะออกแนวเนี่ยว่าสวยนะ คือเขาไม่ได้ดำแบบดำด้านไปเลยหรือว่าเป็นดำเงาค่ะแต่มันจะออกแบบด้านๆเงาเงาเห็นไหมคะออกแนวแบบเหมือนแบบมีความมีเม็ดละเอียด มีความรูไซนิดๆอะไรแบบนี้นะคะ แต่เป็นแบบดำด้านรูไซว่าอย่างนั้นไม่รู้เรียกว่าอะไรเนาะเครื่องรุ่นนี้ที่สำคัญคือปั๊มเขาค่ะ ไอ้เจ้าตัวปั๊มเขาใหญ่มาก ปั๊มเขาเนี่ยเป็นปั๊มเรียกว่าเป็นขนาดที่เขาใช้กับพวกเครื่องชงสามหัวกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคือปั๊มใหญ่มาก เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เรามีปั๊มขนาดใหญ่แบบนี้ค่ะ มันทำให้การชงต่อเนื่องอะค่ะ มันทำได้ดีมากๆนะคะ ความเสถียรของน้ำกาแฟดีมากๆค่ะเครื่องรุ่นนี้เนี่ยก็เลยถึงได้บอกว่าเรียกว่าวันหนึ่งสามร้อยแก้วห้าร้อยแก้วพันแก้วนี่เรียกว่าก็สบายๆเลยนะอ่ะเรามาดูค่ะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะมีอะไรบ้างค่ะหนึ่งเลยเนี่ยเขาจะมีตัว หัวกรุ๊ปนะคะให้เราสามารถสกัดกาแฟได้สองหัวเนาะมีปุ่มให้เราสามารถปรับได้นะคะคือตั้งค่าน้ำได้อยู่ทั้งหมดสี่ปุ่มนี้นะคะก็เวลาเราเปิดเครื่องค่ะไฟ แอล อี ดี ขึ้นสวยๆแบบนี้นะคะก็มีปุ่มให้เราตั้งค่าน้ำได้สี่ปุ่มแล้วก็มีปุ่มแมนนวลหนึ่งปุ่มแบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งเหมือนกันค่ะก็คือ ตั้งค่าน้ำได้นะคะสองฝั่งเลย สำหรับด้ามชงที่มากับเครื่องนะคะเขาจะมีด้ามชงมาให้เราสองด้ามนะคะก็คือเป็นด้ามแบบน้ำไหลทางเดียวหนึ่งด้ามสองน้ำไหลสองทางหนึ่งด้ามนะคะแล้วก็มีบาสเกตให้เราแบบนี้นะคะก็เรียกว่าด้ามชงเขาสวยนะนี่สวยไม่ชอบ โอเคค่ะแล้วก็ไม่ได้หนักเกินไปนะคะหัวกรุ๊ปของเครื่องนะคะเครื่องชงตัวนี้หัวกรุ๊ปชงกาแฟเป็นรุ่น อี หกสิบเอ็ด นะคะตัว อี หกสิบเอ็ด ก็คือว่ามันจะมีการพรมน้ำนะคะลงมาให้เรานิดนึงก่อนค่ะเพื่อทำให้การสกัดกาแฟของเราเนี่ยได้ความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องของความนิ่งของการชงกาแฟค่ะก็คือได้ดีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น อี หกสิบเอ็ด ก็คือถือว่าเป็นหัวกรุ๊ปมาตรฐานเลยค่ะแล้วก็หัวกรุ๊ปขนาด ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะคะก็เป็นมาตรฐานของเครื่องชงกาแฟที่มีคุณภาพเครื่องหนึ่งเลยอย่างนั้นนะคะทีนี้ค่ะเขาจะมีตัวก้าน steam นมให้เราสองฝั่งนะคะนี่ค่ะก้าน steam นมมีสองฝั่งแล้วก็ เอ่อไอ้คันโยกของเขาเนี่ยค่ะคือมันลื่นมากๆเลยนะคะเรียกว่าเวลาที่เรา steam นมเนี่ยแทบจะเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะเห็นไหมคะแล้วก็คือแบบมันมันมันเวลาเรา move ค่ะคือมัน smooth มากๆค่ะมันง่ายนะคะแล้วก็เวลาที่เราต้องการทำฟองนมนะคะก็คือจะเป็นการใช้น็อตหมุนแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะก็เวลาเราทำฟองนมเราก็หมุนน็อตเลยค่ะ เห็นไหมคะแรงมากๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ อ่า เห็นไหมง่ายนะคะข้อดีของน็อตหมุนก็คือมันทำให้เราสามารถ control แรงที่เราต้องการได้เห็นไหมคะเขาจะมีความแบบพอเราพอเน่หมุนเนี่ยเขาจะแรงขึ้นแรงขึ้นเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเนี่ย เราสามารถ control แรงได้นะคะบางทีเรายังแบบว่าเอ่อยังทำฟองนมไม่ค่อยเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเราก็แบบเปิดเบาๆหรืออะไรเงี้ยได้นะแล้วก็เขามีสองฝั่งนะคะมีตัวปุ่มนะคะจ่ายน้ำร้อนค่ะหนึ่งปุ่มนะคะมีท่อจ่ายน้ำร้อนหนึ่งปุ่มนะคะเป็นน็อตหมุนเหมือนกันค่ะก็เปิดได้เลยนะคะเห็นไหมคะน้ำออกมา น้ำออกมาตรงๆค่ะไม่กระจัดกระจายถือว่าดีมากนะคะเครื่องชง Magister HRC นะคะเป็นระบบแลกเปลี่ยนความร้อนค่ะหม้อต้มสิบเอ็ดลิตรอย่างที่เน่บอกนะคะทีนี้พอเป็นแลกเปลี่ยนความร้อนค่ะเขาก็เลยสามารถที่จะทำกาแฟ ทำฟองนมทำเอ่อเปิดน้ำร้อนนะคะไปพร้อมกันได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเน่เปิดให้ดูเลยแล้วกันอ่ะเอาทุกทางเลยนะเอาเป็นงี้แล้วกันนี่นะคะเปิดไปเลยค่ะนี่ค่ะเปิดไปเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ คือสามารถทำพร้อมกันได้ อ่ะเห็นไหมคะคือเพราะฉะนั้นนะคะจะทำให้เราสะดวกในการทำงานมากๆค่ะลูกค้ามาเหรอจะทำกาแฟร้อนจะทำกาแฟเย็นจะโอ้ยได้หมดเลยนะคะทีนี้เขาจะมีตัวเกวัดนะคะสองฝั่งเลยค่ะเอ่อถ้าฝั่งขวามือตรงนี้นะคะจะเป็นเกวัดนะคะที่มาจากหม้อต้มค่ะนี่นะคะก็ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดสอง แบบนั้นนะคะก็คือจะอยู่ฝั่งขวามือค่ะส่วนฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเกตัวปั๊มนะคะที่ดูดน้ำเข้าเครื่องค่ะอันนี้พอดีว่าเน่ต่อมาจากสายมันไม่มีแรงส่งนะคะมันก็เลยจะอยู่ที่ศูนย์แต่ว่าเดี๋ยวพอถ้าเวลาที่เราเปิดน้ำค่ะเห็นไหมคะเขาก็จะขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมคะก็ประมาณเก้าบาร์นะคะเหมือนกันค่ะทีนี้เรามาดูนะคะข้างบนนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วใช่ไหมคะเราสามารถที่จะวอร์มแก้วกาแฟร้อนได้พื้นที่เยอะมากมายเห็นไหมคะคือพื้นที่เขาใหญ่มากค่ะแล้วที่สำคัญก็คือเขามีตรงนี้ค่ะเป็นตัวกั้นแก้วนะคะก็คือว่าป้องกันแก้วหล่นนั่นเองนะคะก็เรียกว่าคือเรียกว่าพื้นที่ในการวางแก้วเขาใหญ่มากนะคะอันนี้สวย โดยทั่วไปนะคะสำหรับเครื่องชงกาแฟ Magister HRC ค่ะคือเน่มองว่าถือว่าเป็นเครื่องชงกาแฟสองหัวกรุ๊ปที่สมรรถนะแบบคือดีเลยเนาะดีคือคือที่ชอบที่สุดของเน่นะคือปั๊มเขาใหญ่มันทำให้การทำงานของเราค่ะการชงต่อเนื่องมันดีมากๆนะคะส่วนส่วนแบบว่าส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยว่าก็จะมีอยู่ในเครื่องชงทั่วๆไปอยู่แล้วแต่ว่าเนี่ยก็คือข้อดีของเขาแบบดีๆมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขามากับราคาที่ไม่ได้สูงมากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเน่ว่าแบบมัน double ดีอย่างนี้นะคะค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเน่มารีวิวให้ค่ะอ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะสำหรับเครื่องชง Magister HRC เนี่ยเขาสามารถที่จะ ตั้งค่าล้างเครื่องอัตโนมัติได้ด้วยนะคะเวลาตอนเดี๋ยวเราก่อนจะปิดร้านอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเดี๋ยวนี้ค่อยมาทำคลิปรีวิวให้อีกทีหนึ่งนะคะวิธีการตั้งค่าเครื่องวิธีการล้างเครื่องอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะคะสวิตช์เปิดปิดของเขาค่ะเขาจะมีสวิตช์เปิดปิดแค่อยู่ตรงนี้ตรงเดียวนะคะมันก็เลยทำให้เราสะดวกมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะเวลาเราจะเปิดเครื่องปิดเครื่องสวิตช์อยู่ตรงนี้นะคะตรงเดียวเลยค่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะนี่ค่ะนี่ถาดรองน้ำทิ้งของเขาค่ะเราก็ถอดมาทำความสะอาดง่ายๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะคือแบบแข็งแรงทนทานอะหนาแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ไอ้ตรงเวลาเรายกมานะคะบางรุ่นนะคะบางเครื่องชงกาแฟเนี่ยจะมีปัญหาก็คือว่าสแตนเลสตรงนี้เสี่ยงในการบาดมือนะคะแต่ว่าอันนี้คือเขาทำมาแบบดีมากเลยคือหนาแล้วก็มนเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นมันจะป้องกันปัญหาเรื่องที่แบบเราโดนบาดมือได้อย่างนี้นะคะเนี่ยดีเลยนี่ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็จะยกเข้ายกออกนะคะสบายๆเลยค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องว่าแบบอุ๊ยโดนบาดมืออะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะนี่ก็ถอดไปล้างได้เลยนะคะตัวตะแกรงรองตรงนี้ค่ะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะนี่ก็มารีวิวเครื่องชงกาแฟ Magister รุ่น HRC สอง หัวกรุ๊ปค่ะ ถ้ายังไงสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปสอบถามที่ Line at sign นะคะ Oriental Coffee ได้เลยค่ะ มีแอดด้วยนะ หรือโทรสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเน่จะทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ลิงก์ Line เอาไว้ให้นะคะ จะได้แบบเข้าไปสอบถามดูว่า อ๋อ ราคาที่ว่าเบาๆเนี่ยเขาเบาขนาดไหนนะคะ ถ้าดูแล้วนะคะชอบไม่ชอบยังไง ก็คอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับการรีวิวเครื่องชงกาแฟ Magister HRC ก็แค่นี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ